สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำตัว Smart Meter Energy Protector นะครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวมิเตอร์วัดพลังงาน แล้วก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินแรงดันเกินครับ กิโลวัตต์เกินนะครับ ก็สามารถตั้งค่าที่ตัวมิเตอร์ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัววัดเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในตัวนะครับ ซึ่งที่หน้าจอก็จะแสดงผลแรงดันไฟฟ้ากระแส แล้วก็เวลาที่ทำงานนะครับ แล้วก็กิโลวัตต์ฮาวอ่าแล้วก็วัตต์ที่วัดได้นะครับ แล้วก็ค่า power factor แล้วก็ความถี่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิ ซึ่งจะแสดงผลที่หน้าจอนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาลองตั้งค่าตัวค่ากระแสนะครับ ซึ่งจะใช้พัดลมในการทดลองนะครับ ซึ่งเมื่อ กระแสใช้งานเกิน จะลองดูว่าตัว Smart Meter จะตัดการทำงานหรือไม่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่ง nameplate ของตัวพัดลมเองนะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง เอ่อ ศูนย์จุดสองสอง แอมป์นะครับ ก็จะตั้งตาม nameplate ตัวพัดลมนะครับ ก็เริ่มกดที่ตัว M นะครับ กดแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม วิ แล้วก็กดให้เลื่อนมาที่กระแสนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายลบนะครับ เพื่อให้ได้ ศูนย์จุดสองสอง แอมป์ เสร็จแล้วนะครับ ปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองเปิดพัดลมดูนะครับ ก็จะลองที่เบอร์หนึ่งนะครับ กระแสจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ เปิดเบอร์หนึ่งนะครับ จะลองเปิดที่เบอร์สามนะครับ ตัวนี้กระแสขึ้นมา ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ตอนนี้ตัวอุปกรณ์ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดการทำงานแล้วนะครับ ซึ่งตัวข้อดีของตัว Smart Meter นะครับ ก็การตั้งค่าเมื่ออุปกรณ์ใช้กระแสเกินก็ตัว Smart Meter ก็จะตัดพลังงานนะครับ เพื่อป้องกันอุปกรณ์เสียหาย เช่นป้องกันมอเตอร์ไม่ให้มอเตอร์ไหม้นะครับ เมื่ออุปกรณ์มีโหลดเกินหรือใช้กระแสเกิน เพื่อป้องกันอุปกรณ์เสียหายนะครับ เรามาเปิดคืนนะครับ โดยกดไปที่ on off ตัดการทำงานแล้วนะครับ ส่วนตัวมิเตอร์เองนะครับ ก็สามารถเปิดปิดด้วยมือถือนะครับ โดยใช้แอป Smart Life นะครับ ในการปิดเปิดด้วยมือถือนะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวแอป Smart Life นะครับ ซึ่งสามารถปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็เราสามารถกดดูการใช้พลังงานนะครับเน้นปุ่มปิดเปิดครับ ปิดเปิดที่มือถือได้นะครับ ครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูว่าอุปกรณ์ที่เราเปิดใช้งานนะครับ ใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถกดดูที่เป็นกราฟนะครับ ตัวนี้ก็ว่าเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับเป็นกราฟการใช้พลังงานนะครับ ต่อวันต่อเดือนต่อปีนะครับ และสามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ ตั้งเป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะครับ ซึ่งตัวแอปเองก็จะบอก แรงดันกระแส การใช้พลังงานใช้ไปกี่วัตต์ แล้วก็ Energy ที่ใช้กี่กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ค่า power factor แล้วก็ค่า voltage factor ค่าความถี่นะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ ซึ่งถ้าเราไม่อยู่บ้านนะครับ ก็สามารถสั่งปิดเปิดผ่านมือถือได้นะครับ โดยใช้แอป ของ Smart Life นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการทดลอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ